อ้าวตีกันแล้วค่ารถก็ยังไม่จ่าย เอากินด้วยกันนะ กินด้วยกัน โอ้ยแต่ละมือแต่ละดี อ่า เอาไปต่ออีกนะเนี่ยโอ้ตาย จ้าใจเย็นเด้อค่ารถของท่านใดอยู่ นู่น ตีกันอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ อู้ ผมต้องไปส่งเขาต่อที่ พัฒนาการอีกนะครับเขาเรียกอันนี้ไลน์แมนนะท่านนะ อ่ะตั้งแต่เช้านั่นแหละตั้งแต่ผู้โดยสาร จ่ายตังค์ไม่ครบแล้ววันนี้เจออะไรสองเที่ยว อันนี้เที่ยวที่สองนะครับเจอ แถวไทยรัฐนะแต่ว่าต้องให้ไปส่งที่ เอ่อ พัฒนาการอีกแถวสวนหลวงนะครับ รับมาที่เดียวกันกินด้วยกันจนถึงสว่าง คุยกันยังไงไม่รู้นะครับ ตีกันเองนะครับ ปัญหาคือข้าวของอยู่กระเป๋ากระเป๋าอยู่ในรถหมด นะครับกระเป๋าอยู่ในรถ เงินก็ ยังไม่จ่ายเพราะว่ายังไม่ถึงจุดหมายอีกที่หนึ่งนะครับ นี่คือการขับแท็กซี่นะครับอันนี้เล่าสู่ท่านฟังนะ ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ ประสบการณ์ในแต่ละอย่างเนี่ยการขับแท็กซี่นี่เราต้องเจอทุกอย่างทุกแบบนะครับ มาเล่าประสบการณ์สู่ท่านๆที่มือใหม่นะครับ คือผมเนี่ยขับแท็กซี่มายี่สิบกว่าปีหนักกว่านี้ผมก็เจอมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอ้วกบนรถนะครับตีกันบนรถหรือแบบลักษณะแบบนี้แหละมาเล่าสู่กันฟังนี้นะครับเราก็ต้องรับให้มันได้นะครับ ผมคิดว่ามันก็คง มันอย่างน้อยๆมันก็เป็นมิเตอร์เขาไม่ได้ใช้ระบบอีโก้นะครับเขาให้เรากดมิเตอร์นะครับอันนี้เป็นแอปไลน์แมน อย่างน้อยๆมิเตอร์มันก็เออยังวิ่งขึ้นอยู่นะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับ ข้าวของเขาก็อยู่บนรถอย่างนี้นะครับ <laughs> ยิ้มไว้ยิ้มไว้ครับ <laughs> จนแจ้งยังไม่จบเอา เรียกแท็กซี่ให้กันอีกแล้วคันหนึ่งนุ่น <laughs> โอ้ยเนาะข่อยเนาะข่อย โบกเอาเอาเข้าไป สามครั้งแล้วสามคันแล้วจอดนี่ยังไม่จบน่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วล่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยเศร้าเนี่ยเขามาเจออย่างนี้ <laughs> คันที่สามแล้ว <laughs> ลงแล้วนะครับ ไปสามร้อย สามร้อยสามสิบค่าเรียกยี่สิบ มิเตอร์ สามร้อยห้าบาท มิเตอร์สามร้อยห้าบาทค่าเรียกยี่สิบ ให้มาสามร้อยสามสิบ มาจบสุดท้ายที่ ลงเมื่อกี้นี้พัฒนาการสี่สิบสี่ นะครับ มาสี่คน ทอยส่งสี่ที่ ลงแยกเกษตร รับจากวิภาวดีห้าสิบหกลงแยกเกษตรคนหนึ่ง ให้ยูเทิร์นมาส่งที่ไทยรัฐอีกคนหนึ่งเป็นที่สอง แล้วมาส่งปากทาง พัฒนาการตรงเทิงไอเชิงอุโมงค์อีกคนหนึ่งเป็นคนที่สาม คนที่สี่ยูเทิร์นเข้า พัฒนาการสี่สิบสี่ส่งสี่ที่ท่านคิดดูอ่ะนั่นแหละนะครับอันนี้มาเล่าแชร์ประสบการณ์ในการขับแท็กซี่นะครับเผื่อท่านยังไม่เคยเจออาจจะ หงุดหงิดอะไรต่างๆนะครับบางทีเราก็หงุดหงิดนั่นแหละนะครับเพราะคนเมาใช่ไหมล่ะ เอาง่ายๆเราก็เคยเมานะครับเราก็เลยเอ่อนี่ความรู้สึกว่าถ้าเขาลงไปแล้วอย่างนี้ ก็เราก็ไม่รู้จักเขานะครับแต่ช่วงตอนที่เขายังไม่ลงนี่แหละนะครับ เราต้องรับให้มันได้นะครับ สรุปแล้วก็ได้ทิปห้าบาทนะครับส่งสี่ที่ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์หน้าจอก่อนเป็นไลน์แมนนะครับโอ้ยนะครับ สุดยอดเลยวันนี้นะครับเที่ยวแรกก็ ตั้งเศษไม่พอนะครับขอลดอีกเก้าบาทนะครับอันนั้นก็ กระเป๋าเต็มท้ายสามใบนะครับมาสนามบินดอนเมืองเที่ยวแรกที่ผมลงคลิปให้ดูนั่นแหละนะครับสองผัวเมียนะครับ อ่ะ อ่าเก้าบาทนี่อย่าลืมว่าประมาณห้ากิโลเลยนะท่านอ่ามิเตอร์เนี่ยดีดเนี่ย เนี่ยนั้นเคลียร์หน้าจอก่อนท่านเอ้าก็ตอนนี้อยู่พัฒนาการสี่สิบสี่นะท่านนะ ผมก็เคลียร์หน้าจอก่อนท่านเดี๋ยวรับงานก่อน อ ผมได้เงิน ได้เงินห้าร้อย ห้าห้าห้าร้อยสามสิบแล้วนะครับ ออกมา ตีห้านะครับโอเคครับท่านเอาแชร์ประสบการณ์กัน